ซิมรายปีที่ผมสั่งมานะครับ พอดีว่าซิมเน็ตเพิ่งหมดไปนะครับ ใช้มาแล้ว หนึ่ง ปีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นซิมตัวที่สองเนาะ ซื้อมาทีเดียวใช้ได้ หนึ่ง ปีเลยเนาะ ผมมาซื้อมาในราคา สองพันหกร้อย กว่าบาทเนาะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะไปกดโค้ดอะไรได้เนี่ยอาจจะได้ถูกกว่าผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมซื้อใน Shopee นะเมลอนไทยนะครับ ซิมเทพต้องเมลอนไทยเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้า เมกนะครับ ไม่ลด speed นะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็มีโทรฟรีให้ด้วยนะ ส่วนตัวแล้วผมก็จะใช้อยู่ สอง ซิมนะครับ ซิมหนึ่งก็จะเป็นซิมหลักนะครับ ซิมเน็ตก็จะเป็นซิมเนี่ยแหละรายปีเนี่ยแหละครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยเนาะ นี่จะเป็นรายละเอียดสำหรับซิมรายปีเนาะ ซิมรายปีมีหลายตัวนะครับในการใช้งานเนาะ ส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกเป็นตัว Unlimit นะครับ ก็คือใช้แล้วก็ไม่ลด speed เนาะ เน็ตไม่อั้นนะครับ speed เนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้า เมกเนาะ แล้วก็โทรฟรี ถ้าเป็นนอกเครือข่ายเนี่ยก็จะได้ หกสิบ นาทีต่อเดือนนะครับ แล้วก็มีเป็น อ่า True ไอ ดี ให้ แล้วก็ตัว True Wi-Fi ให้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้วล่ะ ก็เลยสั่งมาเป็นปีที่สองแล้วนะ โดยราคาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่านะต่อเดือน ก็ไม่ ไม่ถือว่าแพงเนาะ ในราคาที่ สองพันหกร้อย ในการติดตั้งก็ใส่ซิมเนาะ แล้วก็ทำการลงทะเบียนซิม แล้วก็สามารถใช้ได้เลยเนาะ สำหรับ iPhone ผมก็จะใช้อยู่ สอง เบอร์นะ ในที่นี้ก็จะเข้าไป setting ตามปกติเนาะ สำหรับการใช้ซิมใหม่ก็ต้องเริ่มติดตั้งใหม่นะ การลงทะเบียนซิมเราก็โหลดแอปเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการกรอกตัวหมายเลขตัวนี้เข้าไปที่แอปนะครับ แล้วเราก็สามารถลงทะเบียนใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวได้เลยนะ ลงทะเบียนนะครับว่าใครเป็นคนใช้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขยืนยันนะครับว่าซิมตัวนี้เริ่มลงทะเบียนแล้วนะ เราก็สามารถเปิดใช้ซิมนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูความเร็วเน็ตของซิมตัวนี้กันว่ามันจะเร็วประมาณไหนประมาณ สิบห้า เมกเนาะ เรามาดูกันว่าดูซีรีส์ได้ไหมดู YouTube ดู TikTok แล้วก็สามารถเล่นเน็ตอะไรได้ปกติไหม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ใช้อยู่ประจำเนาะ มันใช้ได้ปกติเลยครับ สำหรับเน็ตความเร็ว สิบห้า เมกนี่นะ ใช้ได้ได้ทั่วไปเลยเนาะ เว้นแต่เราจะอัปโหลดอะไรหนักๆจริงๆอ่ะ อย่างเช่นส่งวิดีโอยาวๆใหญ่ๆอะไรเงี้ย มันก็จะรอสักนิดหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเป็นส่งวิดีโอสั้นเนี่ยก็รอไม่นานเนาะ รอไม่นาน นี่ลงทะเบียนเสร็จแล้วถ้าเราเช็คในแอปนะครับ ก็สามารถเช็คได้เลยว่าตัวของซิมตัวเนี้ยใช้งานยังไง หมดอายุยังไง แล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้าง ก็จะแจ้งรายละเอียดมาในนี้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะ test speed เน็ตของตัวซิมนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแค่แอปแอปเดียวเนาะ ถ้าถ้าเป็นแอปอื่นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆนี่แหละนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก็คือตอนนี้มี สี่จี นะครับ มี สี่จี เน็ตของ True ตัวเมื่อกี้ที่เราลงทะเบียนไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าความเร็วเน็ตเนี่ยเวลาเราจะดูคลิปเนี่ยมันเร็วแค่ไหนนะครับ เนี่ยคือมันก็เป็นเน็ต
แมวที่บ้านกระ
ปกตินะครับอันนี้ขนาด
อ๋อ
สี่จี นะ
บางทีมันก็เกินไปถ้าจะต่างขนาดเนี้ยใคร
นี่
มันเป็นเกมของคน
ก็คือดูได้ปกติเลยว่ามันจะ
ใครเป็นภูมิแพ้คัดจมูกต้องมีสิ่งนี้เลยค่ะ
เราสามารถดูได้ปกติเลยสำหรับเศษซิมตัวนี้ผมก็ใช้มาปีหนึ่งแล้วไม่มีปัญหาเลยเนาะว่าใช้ทั่วไปได้ไหมใช้ทั่วไปได้แล้วแล้วก็สามารถเล่นเกมเล่นเกมที่ไม่จำเป็นต้องถ่ายโอนข้อมูลหนักๆก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเกมพวก อาร์ โอ วี เบาๆเนาะไม่ได้โหลดข้อมูลหนักๆเล่นกับต่างประเทศอะไรเงี้ยเล่นภายในประเทศเนี้ยสิบห้าเมกเนี่ยเพียงพอมากๆเลยสำหรับการดูอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะดูซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถดูได้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของซิมที่ผมใช้เนาะแล้วก็ เพื่อนๆสนใจก็สามารถไปสั่งตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ผมสั่งไว้ให้เนาะสำหรับไว้เป็นซิมเน็ตหรือว่าให้เป็นซิมสำหรับที่บ้านเนาะในการติดต่อโทรหาหรือว่าเป็นเน็ตรายปีคุ้มๆเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่ผมเลือกใช้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เพื่อนๆลองไปศึกษาดูว่าซิมที่คุณชอบเนาะเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นทางอีกทางเลือกหนึ่งเนาะในการที่จะเลือกใช้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็บ๊ายบายนะครับ